นะครับขอความร่วมมือพี่น้องด้วยนะครับให้รีบไปขยับรถท่านออกจากเกาะกลางขอความร่วมมือพี่น้องด้วยนะครับให้รีบไปขยับรถท่านออกจากเกาะกลาง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องก๊อกก๊อกนิวครับ วันนี้วันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ผมอยู่ที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโท บ้านแกเปะตำบลเชียงเครืออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ หลังจากที่ หลวงปู่ศิลาท่านได้ลงมารับลูกศิษย์แล้วก็เข้าไป พักรอฉันเพลเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ ออกมาด้านนอกนะครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็โชคดีมากๆเลย โชคดีมากครับ ได้เหรียญจากหลวงปู่ครับนี่ วันนี้มีทหารเรือนำเหรียญมา ทำพิธีพุทธาภิเษกนะครับแล้วก็แบ่งเหรียญจำนวนหนึ่งไว้ให้กับหลวงปู่ให้มาแจกกับญาติโยมที่มานะครับผมก็มีโอกาสได้กับเขาด้วยนะครับนี่ครับ เหรียญพระศรีอริยเมตไตร รวยล้านล้าน สองห้าหกเจ็ดครับ นี่ครับ นี่ครับ โชคดีมากวันนี้ ครับ วันที่สิบหก สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับผมยังไม่ได้แกะดูด้านในนะครับว่า เป็นยังไงถึงบ้านแล้วจะแกะนะครับ ออกมาด้านนอกแผงลอตเตอรี่ก็คึกคัก ครับ มีเจ้าหน้าที่ ทหารมาด้วย ตำรวจมาด้วยมาควบคุมการจราจรนะครับ มีทางหลวงมาด้วย ด้านนอกเยอะเลย เป่านกหวีด โอ้มีล้างถนน ทางหลวงมาล้างครับ ล้างถนนนะครับ ทางหลวงมาล้างถนน ได้แล้วครับ ได้เยอะเลย โอ้มาล้างถนน เราให้ขยับร้านค้าออกมาตามริมถนนนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ที่ผ่านมามีการจอดรถตรงเกาะกลาง เดี๋ยวผมจะข้ามไปฝั่งนู้น จอดรถตรงเกาะกลาง ต่อไปจะไม่ให้จอดรถตรงเกาะกลางนะครับ ลานจอดรถด้านหลังธรรมอุทยานก็กว้างนะครับท่านผู้ชม กว้างมากครับ ครับ นี่ครับ ทางหลวงมาล้างถนนแล้วนะครับ ตรงนี้ห้ามนะครับ ห้ามจอดตามไหลทาง แต่เส้นขอบ เส้นขาวทางโน้นจอดได้นะครับ นะครับข้าม จอดได้ นอกเส้นขาวนี้นะครับในเส้นขาวเข้าไปด้านใน ทางเกาะกลาง จอดไม่ได้ครับ กำลังทำความสะอาด ถนนบริเวณหน้าธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ ร้อนมาก วันนี้มี ทหารมีตำรวจมีทางหลวงนะครับ มาจัดการ ระบบจราจรบริเวณ ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ ล้างถนนด้วยนะครับ ล้างทำความสะอาด มาดูตรง รูปเหมือนหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ อันนี้เป็นรูปนั่ง ครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับกุฏิ ของหลวงปู่นะครับ เป็นรูปนั่งต่อไปก็จะ สร้าง รูปยืนนะครับเป็นรูปเหมือนใหญ่ ยืนนะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามกันกับ รูปเหมือนนั่งนะครับ จะอยู่ฝั่งทางโน้นนะครับรูปยืน จะอยู่ฝั่ง ทางกุฏิหลวงปู่นะครับ เพิ่งวางศิลาฤกษ์ไปเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้วันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อันนี้วัตถุมงคลหลวงปู่อยู่ตรงจุดนี้ก็มีนะครับ อยู่ตรงหน้าเนี่ยครับ หน้ารูปเหมือนหลวงปู่องค์นั่งเนี่ยครับ หน้ารูปเหมือนใหญ่รูปหลวงปู่องค์นั่งนะครับ ก็จะมี จุดบูชาวัตถุมงคลด้วยนะครับ นี่นะท่านผู้ชม เราไม่ต้องไปต่อแถวด้านในก็ได้นะครับ ด้านในนู้นก็ มีนะครับ แต่ว่าคนเยอะมากครับ อันนี้ก็จุด วัตถุมงคลดูคนก็มาบูชาเยอะ จุดนี้รับเฉพาะเงินสด ร้อนมากครับ นะครับ วันนี้ก็มีการจัดการ ระบบจราจรด้านหน้าธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลา สิริจันโท โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารแล้วก็ฝ่ายปกครอง ของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มาดูแลความเรียบร้อยมาจัดการนะครับ แล้วก็มีทางหลวง มาด้วยนะครับ ทางหลวงกาฬสินธุ์นู้นรถผมจอดอยู่ทางโน้นครับ รถผมจอดอยู่ทางโน้น เอามาอวดก่อนนะครับ เหรียญที่ผมได้ในวันนี้ครับ จากหลวงปู่นะครับ เหรียญพระศรีอริยะ เมตไตรรวยล้านล้าน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม โชคดีมากเลยครับ ตอนนี้ผมกำลังออกจากธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ ออกจากที่จอดรถนะครับ เราจะดูบริเวณด้านหน้าธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ วันนี้มี เจ้าหน้าที่ส่วนปกครองจังหวัดกาฬสินธุ์ ทหารตำรวจแล้วก็ทางหลวงนะครับ มาดูแล แล้วก็จัดการระบบจราจร ที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ผมกำลังออกจาก ที่ผมจอดรถ นี้ผมจะเข้าไปทางจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม สองข้างทาง ตอนนี้ เจ้าหน้าที่ได้ ทำการจัดการ ที่จอดรถซึ่งตรงเกาะกลางเนี่ยจะมีรถมาจอดเยอะมากครับ ถนนตรงเลนอีกหนึ่งเลนติดทางธรรมอุทยานตอนนี้ก็ให้ ร้านค้าล่นเข้าไปด้านในแล้วก็ล้างทำความสะอาด เรียบร้อย นี่ครับ เจ้าหน้าที่กำลังจัดการดูแลความเรียบร้อยอยู่นะครับ ตรงเกาะกลางนี่ก็ จะ ไม่ให้จอดนะครับนี่ครับจะไม่ให้จอดส่วนที่จอดรถด้านหลังนะครับด้านหลังธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ก็ทางธรรมอุทยานก็ เร่งถมดินนะครับแล้วก็เพิ่มพื้นที่เพื่อรองรับ ญาติโยมที่เดินทางมาจะได้มีที่จอดรถ สะดวกสบายจะได้ไม่กีดขวางการจราจรนะครับ ก็ด้านหลังก็ไปจอดได้นะครับส่วนตามไหลทางเราจะจอดได้เฉพาะ เส้น นอกเส้นขาวฝั่งซ้ายมือนะครับส่วนเส้นเหลืองฝั่งขวามือเนี่ย ห้ามจอดเลยนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยจะมี รถยนต์ที่มาแล้วก็จะจอด ตรงเส้นเหลือง ฝั่งขวามือครับคือตรงระหว่างเกาะกลางเนี่ยนะครับจอดยาวเลยทั้งสองข้างทางเลยนะครับ ส่วนข้างซ้ายเนี่ยนะครับนอกเส้นขาวเนี่ยจอดได้นะครับเป็นไหลทางที่สามารถจอดรถยนต์ได้นะครับ วันนี้ผมก็จะจอดผมก็ได้จอดฝั่งซ้ายมือ นี่แหละครับ นอกเส้นขาว ครับนอกเส้นขาวฝั่งซ้ายมือครับ ส่วนเส้นเหลืองฝั่งขวามือเนี่ยห้ามจอดนะครับ อันตราย ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับวันนี้ก็โชคดีมากๆเลยนะครับ ได้เหรียญพระศรีอริยเมตไตร รวยล้านล้าน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เหรียญ นี่ครับ เหรียญที่ได้มานะครับ วันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เดี๋ยวผมจะไปแกะดูแล้วก็จะดูเลขนัมเบอร์นะครับท่านผู้ชม ขอบคุณมากๆนะครับ ขอให้รวยล้านล้านกันทุกคนนะครับ